สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกัญญาณัฐอินทร์สว่างหรือหยกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐมน กิจเฉลาหรือออมค่ะ พวกเราเป็นนิสิตบัณฑิตศึกษาสาขาชีวเคมีรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ พี่หยกคะวันหยุดที่ผ่านมาพี่หยกได้ไปไหนหรือว่าได้ทำอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะคะน้องออมพี่ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ครีมนะคะที่วางขายอยู่ในบ้านเราค่ะ
อืม แล้วปัจจุบันเนี่ยพี่หยกเห็นครีมอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
มีที่น่าสนใจมากเลยนะคะก็คือจะเป็นครีม ครีมที่เกี่ยวกับรกแกะค่ะน้องออมเคยเห็นหรือว่าเคยได้ยินโฆษณาเกี่ยวกับครีมชนิดนี้ไหมคะ
อืม ครีมรกแกะเหรอคะก็เคยได้ยินนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีโฆษณาแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่วางขายในท้องตลาดมากมายเลยนะคะ
อืม อืม ใช่ค่ะน้องออมครีมรกแกะเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นการรวมกันของครีมแล้วก็สารสกัดจากรกแกะค่ะซึ่งรกเนี่ยนะคะก็คือจะประกอบไปด้วยสารสำคัญที่มีประโยชน์มากมายเลยนะคะเนื่องจากรกเป็นอวัยวะที่สร้างขึ้นมาในช่วงของการตั้งครรภ์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ องค์ประกอบของรกนะคะจึงอุดมไปด้วยสารต่างๆที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ค่ะ
ค่ะนอกจากรกแกะแล้วนะคะพี่หยกเคยได้ยินสารสกัดจากรกของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมอื่นๆอีกไหมคะ
จากสัตว์อื่นเหรอคะพี่เคยได้ยินเกี่ยวกับสารสกัดจากรกม้านะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่หยกเพราะว่านอกจากรกแกะแล้วเนี่ยก็ยังมีรกม้ารกหมูแล้วก็รกวัวอีกด้วยนะคะที่มีการนิยมมาผลิตกันแต่ว่าในประเทศญี่ปุ่นค่ะพี่หยกได้มีการวิจัยออกมาแล้วว่ารกแกะกับรกวัวเนี่ยสามารถที่จะส่งต่อเชื้อร้ายแรงสู่มนุษย์ได้ค่ะดังนั้นก็เลยมีกฎหมายที่ห้ามผลิตรกแกะแล้วก็รกวัวในประเทศญี่ปุ่นแล้วค่ะ
อืม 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 ดังนั้นก็ถือว่าอันตรายนะคะน้องออมเนื่องจากสารสกัดจากรกเนี่ยสามารถที่จะส่งผ่านโรคร้ายแรงมาสู่มนุษย์ได้นะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ยังมีกฎหมายที่ว่าไม่ได้ห้ามให้ผลิตรกหมูแล้วก็รกม้าอยู่นะคะ
อืม สารสกัดจากรกหมูเหรอคะก็ถือว่าน่าสนใจนะคะเนื่องจากในประเทศไทยเราเองค่ะก็มีการส่งออกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหมูเนี่ยหลายล้านตันต่อปีเลยนะคะน้องออม
อืม ใช่ค่ะ
ดังนั้นนะคะก็คือจะทำให้เกิดของเสียในด้านอุตสาหกรรมเนี่ยที่เยอะมากนะคะอย่างเช่นพวกรกค่ะดังนั้นนะคะถ้าเกิดเราสามารถที่จะนำรกมาสกัดสารเนี่ยแล้วก็ไปทำเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับรกได้นะคะแล้วก็ลดการนำเข้าของสารต่างๆจากต่างประเทศเข้าสู่ไทยด้วยค่ะ
ค่ะนอกจากสารสกัดจากรกเนี่ยจะใช้ในด้านของการเสริมความงามแล้วเนี่ยในประเทศแถบเอเชียค่ะพี่หยกเขานิยมเอารกหมูเนี่ยมาเป็นส่วนผสมของตัวยาในการรักษาบาดแผลได้ด้วยค่ะ
อืม อืม อืม
ซึ่งการรักษาบาดแผลเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับชนิดของบาดแผลด้วยนะคะ
ซึ่งบาดแผลเองนะคะน้องออมก็คือสามารถที่จะแบ่งได้เป็น2ประเภทค่ะตามระยะเวลาในการหายของบาดแผลนะคะก็คือจะเป็นแผลที่เกิดขึ้นเฉียบพลันแล้วก็แผลเรื้อรังค่ะ โดยแผลที่เกิดขึ้นเฉียบพลันนะคะน้องออมก็คือacute wound ค่ะซึ่ง acute wound นี้นะคะก็คือจะเป็นบาดแผลที่ เกิดขึ้นทันทีค่ะแล้วก็สามารถที่จะรักษาหายได้ในเวลาที่รวดเร็วนะคะส่วนแผลเรื้อรังนะคะน้องออมหรือว่า chronic wound เนี่ยคือบาดแผลที่ไม่สามารถดำเนินตามกระบวนการการสมานของบาดแผลได้ตามปกติค่ะมักใช้เวลาในการรักษานานกว่า4สัปดาห์อย่างเช่นแผลไฟไหม้แผลกดทับหรือแผลจากเบาหวานค่ะ
ค่ะแต่ว่ากระบวนการในร่างกายของเรานะคะก็มีกระบวนการที่ช่วยส่งเสริมการสมานบาดแผลได้ด้วยค่ะพี่หยกซึ่งก็เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ
อยากจะให้น้องออมนะคะช่วยอธิบายถึงขั้นตอนหรือว่ากระบวนการการสมานบาดแผลในร่างกายของเราหน่อยค่ะ
ได้ค่ะพี่หยกกระบวนการสมานบาดแผลนะคะหรือว่าศัพท์วิชาการที่เราเรียกกันว่า wound healing เนี่ยจะเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะเมื่อเนื้อเยื่อของผิวหนังได้รับความบาดเจ็บค่ะ
อืม อืม
โดยก็จะแบ่งออกเป็น4ขั้นตอนค่ะขั้นตอนแรกนะคะก็คือระยะห้ามเลือดค่ะซึ่งระยะนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำงานของพวกเกล็ดเลือดค่ะก็จะช่วยส่งเสริมกระตุ้นให้เกิดการแข็งตัวของเลือดค่ะ
อืม
และจากนั้นก็จะเข้าสู่ระยะที่2นะคะหรือว่าระยะของการอักเสบซึ่งระยะนี้จะเป็นการทำงานของพวกเซลล์เม็ดเลือดขาวค่ะพี่หยกซึ่งก็จะเคลื่อนที่มายังบริเวณบาดแผลนะคะแล้วก็จะจับกินเอาสิ่งแปลกปลอมรวมถึงแบคทีเรียแล้วก็เนื้อเยื่อเก่าที่ตายแล้วค่ะจากนั้นก็จะสามารถเข้าสู่ระยะที่3นะคะหรือว่าระยะของการเสริมสร้างเนื้อเยื่อระยะนี้ก็จะเป็นการสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อปกคลุมบริเวณบาดแผลนั่นเองค่ะแล้วก็จะเข้าสู่ระยะที่4นะคะหรือว่าที่เรียกว่าระยะของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเนี่ยระยะนี้ก็จะมีการจัดเรียงตัวของคอลลาเจนนะคะเพื่อส่งเสริมความแข็งแรงให้กับบาดแผลบริเวณนั้นค่ะซึ่งกระบวนการ4ขั้นตอนนี้นะคะก็จะต้องอาศัยสารสำคัญที่เรียกว่า
อืม อืม อืม
growth factor ค่ะพี่หยกซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้เกิดกระบวนการสมานบาดแผลได้นั่นเองค่ะ
อืมอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นการรักษาบาดแผลในปัจจุบันล่ะคะที่เรารู้จักกันก็คือจะเป็นการใช้ตัวยาโพวิโดไอโอดีนหรือว่ายา PI เนี่ยในการที่จะทาฆ่าเชื้อบริเวณรอบบาดแผลแล้วก็มีการปิดทับเนี่ยค่ะจะเพียงพอต่อการใช้ในการรักษาหรือว่ากระตุ้นการสมานบาดแผลไหมคะ
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับชนิดของบาดแผลนะคะ เพราะว่าโพวิโดนไอโอดีนเนี่ยจะเป็นยาฆ่าเชื้อนะคะถ้าเป็นบาดแผลชนิดเฉียบพลันที่พี่หยกกล่าวมาเนี่ยก็อาจจะเพียงพอนะคะ
อืม
เพราะร่างกายก็มีกระบวนการ
ค่ะ
wound healing อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแผลเรื้อรังเนี่ยการใช้โพวิโดนไอโอดีนฆ่าเชื้ออย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่เพียงพอค่ะ
อืม
เพราะว่า
อืม
ตัวยาเนี่ยมันยังไม่มี growth factor ที่จะสามารถกระตุ้นให้เกิดการสมานบาดแผลได้ค่ะพี่หยก
อืม ซึ่งการใช้ตัวยา PI เนี่ยนะคะก็ถือว่ามีคนเข้าใจผิดหลายคนนะคะในการที่จะนำตัวยาเนี่ยไปทาบริเวณบาดแผลโดยตรงค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นการรักษาที่ผิดนะคะ วิธีการรักษานี้นะคะก็คือจะต้องมีการใช้น้ำเกลือนะคะในการที่จะล้างบาดแผลค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ใช้ตัวยา PI เนี่ยนะคะที่ผ่านการชุบสำลีแล้วเนี่ยมีการทาบริเวณรอบบาดแผลจากด้านนอกนะคะเข้าสู่ด้านในค่ะหลังจากนั้นนะคะก็คือจะมีการปิดทับด้วยผ้าก๊อซค่ะก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการการทำแผลค่ะ
ถ้าพูดถึงผ้าก๊อซปิดแผลค่ะพี่หยก
อืม
ในปัจจุบันเนี่ยก็มีการพัฒนาวัสดุปิดแผลขึ้นมามากมายนะคะที่จะไม่ทำให้เกิดการเจ็บปวดเวลาเปลี่ยนหรือว่าเวลาทำแผลในแต่ละครั้งค่ะ
อืม อืม ใช่ค่ะน้องออม เนื่องจากผลิตภัณฑ์ในปัจจุบันนะคะมีการพัฒนามาจากผ้าก๊อซนะคะอย่างเช่นการใช้ผ้าตาข่ายค่ะซึ่งพัฒนามาจากการทำแผลโดยผ้าก๊อซนะคะสามารถที่จะลดความเจ็บปวดเนื่องจากลดการติดกันระหว่างวัสดุทำแผลกับแผลเนื่องจากมีสารเคลือบนะคะอย่างเช่นวาสลีนยาฆ่าเชื้อหรือว่าไฮโดรเจลบนผ้าตาข่ายค่ะ
อืม
ซึ่งไฮโดรเจลนี่นะคะจะมีส่วนผสมของสารให้ความชุ่มชื้นค่ะโดยทาเคลือบไปบริเวณแผ่นวัสดุทำแผลนะคะทำให้นอกจากสามารถที่จะลอกเปลี่ยนวัสดุได้โดยไม่ติดกับบาดแผลและไม่เจ็บแล้วนี่นะคะยังสามารถที่จะส่งเสริมให้สมานบาดแผลได้เร็วขึ้นอีกด้วยนะคะน้องออม
ค่ะนอกจากวิธีที่พี่หยกกล่าวมานะคะก็จะเป็นวิธีในส่วนของแผลเฉียบพลันนะคะแต่ว่าวิธีในการรักษาแผลเรื้อรังก็มีเช่นกันค่ะเช่นวิธี skin substitute นะคะก็จะเป็นการใช้เนื้อเยื่อของผู้ป่วยที่บริเวณอื่นๆค่ะที่จะเอามาปิดทับบริเวณที่เป็นบาดแผลค่ะนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีวิธีการใช้สเต็มเซลล์นะคะโดยสเต็มเซลล์เนี่ยก็จะมีความสามารถในการหลั่งสารมากระตุ้นให้เกิดการสมานบาดแผลค่ะ
อืม
ซึ่งก็เป็นวิธีที่น่าสนใจมากเลยค่ะพี่หยก
อืม ถือว่าเป็นความก้าวหน้าของวงการแพทย์นะคะในการที่จะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของผู้ป่วยค่ะน้องออม
ใช่ค่ะ
ทั้งยังลดการติดเชื้อแล้วก็ลดความเจ็บปวดระหว่างการทำบาดแผลได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะแต่ว่าจากที่ได้กล่าวมานะคะว่ากระบวนการสมานบาดแผลเนี่ยจะต้องอาศัย growth factor ในการกระตุ้นให้เกิดการสมานแผลค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะในท้องตลาดก็มีผลิตภัณฑ์ยาที่มีส่วนผสมของ
อืม
growth factor วางจำหน่ายมากมายค่ะเช่น
อืม
รีกาเน็กหรือว่า Herbaport ค่ะพี่หยกแต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นส่วนผสมของ
อืม
growth factor เนาะก็อาจจะมีราคาที่สูงทำให้ผู้ป่วยเข้าถึงได้ยากค่ะ
ยาที่มีประสิทธิภาพก็จะราคาสูงอย่างนี้แหละค่ะน้องออม
อืม
ดังนั้นนะคะถ้าเกิดเราสามารถที่จะหาแหล่งที่มาของ growth factor เนี่ยที่มีราคาถูกและมี growth factor เนี่ยก็จะสามารถที่จะนำมาทดแทนการใช้ growth factor ที่มีการสังเคราะห์ขึ้นมาค่ะอย่างเช่นการใช้สารสกัดจากรกหมูนะคะซึ่งมีราคาถูกค่ะทั้งยังมี growth factor ที่ครบถ้วนจะสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับของเสียอุตสาหกรรมบ้านเราได้อีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะโดยสารสำคัญที่พบในรกหมูนะคะก็จะประกอบไปด้วยฮอร์โมนแร่ธาตุวิตามินแล้วก็พวก
อืม อืม
growth factor ค่ะซึ่งสารเหล่านี้นะคะก็มีการศึกษามาแล้วนะคะว่ามีฤทธิ์ในการกระตุ้นการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อ
อืม
ต้านการอักเสบแล้วก็ต้านแบคทีเรียอีกด้วยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจากที่กล่าวมาเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้นะคะที่จะนำเอาสารสกัดจากรกหมูมาเป็นตัวยาสำหรับการสมานบาดแผลได้ค่ะ
อืมซึ่งพี่เคยอ่านงานวิจัยนะคะน้องออมก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการทดสอบฤทธิ์ของสารสกัดจากรกหมูต่อการสมานบาดแผลค่ะซึ่งในสัตว์ทดลองเนี่ยผู้วิจัยเขาได้ทำการให้เกิดบาดแผลนะคะจากความร้อนและจากผลการทดลองนะคะพบว่าในบาดแผลที่ได้รับสารสกัดจากรกหมูเนี่ยจะมีความสามารถในการสมานบาดแผลได้เร็วกว่าในแผลที่ไม่ได้รับสารสกัดจากรกหมูค่ะ
อื การทดลองนี้นี่เองนะคะที่แสดงให้เห็นว่าสารสกัดจากรกหมูเนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกใหม่สำหรับนำมาใช้เป็นตัวยาในการสมานบาดแผลได้ค่ะ
คงจะดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดสามารถที่จะผลิตยาที่มีราคาถูก แต่ว่ามีคุณสมบัติเนี่ยคล้ายคลึงหรือว่าเทียบเท่ากับการใช้ growth factor สังเคราะห์ค่ะ ดังนั้นนะคะสารสกัดจากรกหมูเนี่ยจึงเป็นที่น่าสนใจมากเลยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ค่ะน้องออมก็ต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมในแผลชนิดต่างๆนะคะ แล้วก็มีการศึกษาเพิ่มเติมในมนุษย์อีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะพี่หยก ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอฝากไว้ว่าสารสกัดจากรกหมูเนี่ยมีสารสำคัญที่มีประโยชน์มากมายค่ะ แต่ว่าในกระบวนการผลิตนะคะ จะต้องผ่านการฆ่าเชื้อค่ะ
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะผลิตสารสกัดจากรกขึ้นมาใช้เองได้นะคะ
อืม ค่ะดังนั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันนางสาวกัญญาณัฐอินทร์สว่าง
และดิฉันนางสาวณัฐมน กิจเฉลาค่ะ นิสิตบัณฑิตศึกษาสาขาชีวเคมีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ